สวัสดีครับพี่น้อง พามายามลี่มื้อที่ 2 ของน้ำหมอกน้ำค้างลงจัด ความหนาวเย็นมาเยือน เพิ่นว่าปลาลงลี่เมื่อวานได้บักหลายหนึ่ง เมื่อวานได้ 5 โลบ่เนี่ย ปลาดุกเอาไปชั่งแล้วได้ 5 โล เมื่อวานน่ะ ลี่เดียวนี่ ตงเดียวนี่ ตงหม่องนี่แหละนี่ ตงลี่หม่องนี่แหละ เฮ็ดไว้คุ้มเลยพี่น้อง แต่มื้อนี้จะพาไปเบิ่งปู๊นพ่อลุงเอ็ม เพิ่นเฮ็ดหยังน้อ คือมีไม้สองอัน สงสัยจะดักนกหั่นล่ะ ข้าวเจ้าใหญ่หอมมะลิ 105 ของเพิ่นก็เริ่มอันนี้เบิดล่ะ นี่ ของเพิ่นก็เริ่มถอกเบิดล่ะพี่น้อง ของพ่อใหญ่กานต์ก็ถอกอยู่เด้ แต่ว่ามันถอกครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งมันบ่ยอมถอกนี่ล่ะ พ่อใหญ่กานต์ก็เลยเป่งน้ำบ่ได้ ถ้าเฮาเป่งน้ำตอนนี้ ข้าวเทิงๆ มันจะออกรวงบ่ดีนะครับเนาะ ออกรวงบ่ดี ไปเบิ่งปลาซะก่อน เพิ่งมาฮอดพี่น้องเอ้ย อ้าว มีอยู่เดี๋ยวนี้ มีอยู่ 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 เบิ่งติละนี่ โอ้ เต้นปุบปับปุบปับเลยนี่ ปลาทั้งนั้นเลยดิ โอ้ เต็มลี่อะยะคือเก่า นี่ โอ้ ถือว่าโอเคเด้อเนาะ ปลาเนาะ นี่เบิ่งติละ โอ้ เบิ่งติละนี่ มันหลายเติบเด้นี่ นี่ นี่ เบิ่งติละ ทั้งปลาเข็งปลาดุก ส่วนมากเป็นปลาดุกเด้พี่น้องนี่ ส่วนมากปลาดุกทั้งนั้นเลยนี่ น้ำก็บ่ล้นหลายเด้อ น้ำก็ลิบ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 แบบนี้ นี่แหละ แบบนี้แหละ ปลามันลงดี ปลามันลงดี แต่ว่าเอาไม้มาก่ายจักหน่อยนี่ เทคนิคในการเฮ็ดลี่นี่ เฮาอย่าไปเฮ็ด เฮาอย่าไปเอาผ้าแยงปูเลยบ่ได้เด้ เฮาต้องหาขี้ดินมาใส่ข้างหน้า เสร็จแล้วก็เอาไม้มาทับแรงลี่แบบนี้ เฮ็ดลี่เฮ็ดตงนั่น ถ้าเฮาบ่ทับมัน ปลามันฮู้ว่ามันเป็นลี่เป็นตงนี่ มันจะกลับหัวเลย มันจะบ่ลง แต่ถ้าหากว่าเฮาเอาไม้มาทับแบบนี้ มันข้ามไม้บัดนี้ พอข้ามไม้มันก็ตกโป๊ะเอา โป๊ะเอา โป๊ะเอาบัดนี้ โอ้ย เต็มลี่อาญะแบบของพ่อใหญ่กานต์นี่แหละ เบิ่งติละเนี่ย เต็มลี่เต็มตงคือเก่า โอ้ มีแต่โตเหลืองๆ มีแต่โตงามๆ ทั้งนั้น เบิ่งติละปลาเนี่ย นี่ โอ้ย ฮอดพี้นี่ ขึ้นมานี่ นี่ ฮอดมา มันค้างมันแล้วนี่ นี่ เบิ่งติละ หลายเติบเด้นี่ นี่ พี้นี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ไปพุ้นน่ะ เห็นบ่ พุ้นน่ะ อยู่ในพี้ โอ้ นี่ ขนาดบ่ทันได้ยกขึ้นนี่ นี่ นี่ กองอยู่พี้ อะยะอยู่พี้ เห็นบ่ กองอยู่พี้บักหลายหนึ่งนี่ แม่นเบิดเลยนี่ โอ้ เต็มคุมื้อนี้นี่ บ่แม่น 5 โลดอก ประมาณสัก 10 โลพุ้นน่ะ มื้อนี้เนาะครับเนาะ มื้อนี้ประมาณสัก 10 โล ไทบ้านเพิ่น พี่น้องเพิ่น เพิ่นมาก็ไปแบ่งให้เพิ่นกิน แต่ว่าคนไทบ้านในชุมชนเพิ่นก็มาขอซื้อ มาขอซื้อ พ่อใหญ่กานต์ขายโลละ 70 บาท เพิ่นว่าราคา โอ้ย ซื้อถูก ขายถูกว่าซั่น เพิ่นก็มาซื้อกันเต็มหนึ่งมานี่ จนเจ้าของบ่เหลือจักโต โลละ 70 บาทว่าซั่น เพิ่นว่าขายถูกว่าซั่น เพราะว่าเขามาขายอีกหมู่บ้านหนึ่ง เขามาขายปลาดุกนานี่ เขาซื้อเด้พี่น้อง กิโลละ 120 พุ้นเด้เขาซื้อนั่น พ่อใหญ่กานต์ขาย 70 บัดนี้ ก็ถือว่าปันกันไปกินเนาะพี่น้องเนาะ ปันกันไปกินหั่นล่ะ แต่ว่าปลาดุกตลาดก็มีโลละ 80 บาท ปลาดุกตลาด โลละ 60 บาทก็มี แต่ว่าเขาบ่มัก เพราะมันเป็นปลาเลี้ยงว่าซั่น ถ้าปลาดุกนาเนี่ยแพงเท่าใดเขาก็ซื้อเบิดนะ อันนี้พ่อใหญ่กานต์เอาปลาออกก่อนนะ เอาปลาออกก่อน มื้อนี้ได้หลายละ หลายอีหลีละ ตู้น้ำก็หลายอยู่นี่ ปลาหลายแท้ๆ เด้หม่องนี่นี่ อีกจักหน่อย เดี๋ยวมื้ออื่นก็ลงอีกนี่ ลงเบิดมื้อน่ะ เมื่อวานพ่อใหญ่กานต์ยามสามรอบพุ้นเนาะ แต่ว่าปลาเข็งลงสวยๆ นะ ปลาเข็งลง ปลาเข็งก็โตใหญ่แล้วเนี่ย เอาไปทอดไปปิ้งแซ่บสิตายนี่ นี่พี่น้องปลา โอ้ เบิ่งติล่ะ ปลาค่อก็มี มีแต่โตอ้วนๆ ทั้งนั้นเลย ปลาเข็งก็โตใหญ่ๆ ปลาดุกนี่ โอ้ ปลาดุกนี่มีแต่โตอ้วนๆ ทั้งนั้นเลย ปลาดุกปลาค่อถ้าเป็นปลาลงลี่ช่วงนี้นี่ โอ้ มักหลายล่ะพี่น้องเนาะ ไทบ้านก็มักหลายล่ะบัดนี้ นี่ โอ้ แซ่บๆ ทั้งนั้นเลย ปลา เบิ่งติล่ะ มีแต่อ้วนๆ เวลาเฮาย่างนี่ น้ำมันหยดชั่วชั่วชั่วพุ้นละ <laughs> หอม พี่น้อง หอม กินแซ่บ ปลาดุกนานี่กินแซ่บแท้ๆ เบิ่งหน้าลี่ติล่ะ เอ้ย หน้าลี่ก็หลายเติบอยู่ เบิ่งติล่ะนี่ หน้าลี่นี่ โอ้ ปลาค่อ ปลาดุก ปลาเข็งมากันหยาบๆ อยู่ หน้าลี่ เออ สวยๆ จักหน่อยมายามนี่ โอ้ ปลาก็สิลงหลายเติบ แบบเมื่อวานคือเก่าหั่นล่ะเนาะ เมื่อวานนี่ก็ลงหลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง สวยๆ มานี่ พ่อใหญ่กานต์ยามลี่สามรอบพุ้นเนาะ เมื่อวานน่ะ มันได้ยินเสียงคนมันก็บ่มาแล้วเนาะ หนีเบิดล่ะ <laughs> เอา คลิปหน้าพ้อกันใหม่กับยามลี่ยามตงคือเก่า วิถีชีวิตเกษตรกรชาวนาไทเฮาพี่น้อง นี่ละ อีสานบ้านของเฮาเนี่ย ของบ่อยากแนวหาแนวอึดแนวอยาก บ่หาแนวกินบ่อึดเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ อุ้ย บรรยากาศงามคัก เอาบรรยากาศมาฝากกันซะก่อนเนาะ เบิ่งติล่ะ อุ้ย น้ำค้างน้ำหมอกลงแบบหลายนี่ มีหน้าปลาลงหลายพี่น้องเอ้ย นะ งามๆ ทั้งนั้นเลย สุดยอด สุดยอด นี่คือความสุข นี่คือความสุขของชาวนา